แต่ว่าให้นับเด้ออย่างในเศร้าเหรอไม่นับเด้อ
นับมึงดูค่ะ อ่ะฮอดหรือบ่สอง
สองสี่หกแปด เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ห้าบ่
อย่างในเศร้าสี่สิบแล้วนะ คือว่า
อย่าเพื่อห้ำ
อย่าเพิ่มมุนลูกอะไรจ้ะ
เหมาะ กี่ไร่นะคะ อ่ะเนาะกะทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุง เด้อสุๆสุขคนค่ะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เสียงแหบๆแน่มื้อนี้ มาเบิ่งทาง สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ที่เฮือนของเฒ่าแม่เฒ่าพ่อคือเก่าเนาะ สาบข้างนอกแล้วแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เริ่มสาบทางในมื้อนี้เนาะ สาบทางใน <coughs> เย็นว่าเพิ่นเอาปูนมาส่งอีกมื้อเช้านี่ เป็นหวัดเป็นไอ อืม ว่าไผเป็นไอเนาะ นี่ก็กองขี้ดินนี่ก็ยังตันตะกือเลย อืม ยายกับมาแล้วบ่ มันกับหลอกก่อน จับแล้วเรียบร้อยทางนี้ อืมยังไม่ได้ย่างน้ำผึ้งบ่ ฮะ ทางไงบ่ มันประตอดตาบ่เคยเพิ่งก่อน <laughs> ทางทางมิม เฮือนป้าแล้วทางมิม เฮ้ยจะได้กินมิมนะบาดนี้ เฮ้ย
ให้เสียวได้ แล้วอยู่ได้แล้วไหม
หัวไอ้จูดก็ใหม่วัดนี่แว่งนะ
ไหนเพื่อนมึงเรียนกับห้างไง
เออ หกแท่เนาะ มันได้งูเข้าได้นี่
อันนั้นได้ตังขวดนะ
กวดอันน่ะเฮาก็เผาเธอน้อยอะได้
ขวดขวดไปถึงพูดแล้วเขาได้จะมี
ใหม่เฮือนแว่งเลยติ ลังลมซะเอาใส่รถไถได้รถไถมาแล้วก็เฮาก็ฮุบใส่รถไถไปถิ่มอยู่นอกพู้
อืมแล้วจะเป่า
มีหน่อไม้บ่
หักเลยสองสามยอด ยอดใหญ จะได้หนังในเรา
เออ พ่อแกงบ่ โอ้ต้องโถมเอานี่โถมแล้วก็หดน้ำใช่น้ำพ่อ
ออกได้ดีนะทำไมนี่มันออกงามนี่
อืม ต้องหดน้ำมันบ่ชุ่มเนาะ
มันมาทุ่มมันไม่ใช่
แต่ยันงูแห่นี่
บ่เป็นเฮือนคนอยู่หรอติ
เพื่อนป้าจะอยู่
คนมันอยู่
บ่เคลื่อนป้านี่ชะน้อยนี่ปวกแล้วป้าเอ้ยนี่เพราะว่ามันเป็นไม้
มันกินไปแล้ว
นี่นะเพราะว่ามันมันบ่แม่นกอบ่ได้บัดนี้เอาไม้เถอะพี่ปวกกัดบ่ได้แถบนี่
มันคือมากอยู่ ที่มากออกดู
อืม
ตั้งไหน
เอาคูนขี้ดินกันได้ก็หดน้ำเนาะหน่อไม้
คนน่ะแม่ไปปลูก
กดไปปลูก
คนน่ะแม่จะเหงาไปปลูก
บ่ได้ ฮะ เอาไปเบิ่งหางมิมนะบ่เห็นหางมิม
รู้
น่ะเอามาขึ้น
มันอยู่กลาง
อยู่กลางพู เบิ่งหางมิมบันได บันไดนั่นเนาะ ให้พอพูดได้ขึ้นมาเอาหางมิมนี่นักเลงแน่ มา สร้างคือมวนแท้อังสร้างนี่ หัวแซวอยู่ อืม อ่ะ เวลาลมมาตีปุ๊บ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 เลยนี่ อืม สาวเรายังสิกับจับเรียมสาวอีกเธอนึงเนาะ อืม จับเดี๋ยวแล้วทางนอกพี่ ไปเบิ่งเพื่อนป้ามันไปเอาหน่อไม้กินนี่ เสียงแหมแหม <laughs> ยัง ฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้ชอบอะไรเนี่ย อ่ะ เออ
<laughs> ยังมาเนี่ย นะข้าก็วัวอยู่เจ็บปวดยังมาเนี่ย สร้าง สร้างข้าก็วัวอยู่บาดนี่ สิรอดอยู่บ่สร้างเฮานี่ เฮ้ย โอ้ยไปหาหมอก็ไปแล้วเนาะ <laughs> กำลังมาปูน มาปูนไว้
เย็น เย็น ย่างคือเราโทรศัพท์มัน อันทั้งห่วงร้อนมาคนละคนเดียวลูก ลูกใหม่แน่
เนี่ยนะ อืมถูกแต่แม่ ลงมาเลย ฮะลงมาลูกลงมาตกแล้วฮะลงมาด้วย ลงมาลงมา อืม กำลัง ที่สาทางในบัดนี่ ไปคุยกันแบบชี่บ่แต่ละมื้ออะ <laughs> บ่
โอ้นี่
คุยคุยกันแบบชี่บ่เออเออที่บ่เขาคือพังบอกว่าภาษาเพิ่นนี่ เป็นแต่มื้อนี้บ่ <laughs> แล้วก็คือบ่ได้เปลี่ยนติ
ตกลูกคน
อืม
มีเงินหมอแก
เนี่ยนะ
จะเติมนี่
สอง โอเค
ไปตู้ไปตู้
หืม โอ้เอามีตุลาสบายดีเด้อ
มาดิ
ถ้าถุงง่ายแท้นี่
ฮะ
มีเงินอยู่บ่จับเด็ดแน่นี่
ส่งโทรศัพท์
<laughs> โทรศัพท์นี่กี่แห่ผมส่งโทรศัพท์
เอาเช้าลงมาใส่เดี๋ยวนี้แล้วมันเบิดเงินเดี๋ยวนี้
แม่เสียงอะตกก็หันมาแห้งได้ นั่งวินซะ
ตรงนี้ก็เฮ้อนะข่อยกัน
เฮ้อได้ห่างกันดิ มาใหม่บ่แม่ปูนี่ ปูนมาใหม่บ่
แม่นวะ
มาเช้านี่บ่นี่นะ
แต่ว่าให้นับเด้อยางในเศร้าหรอไม่นับเด้อ
นับมึงดูค่ะ อ่ะฮอดอยู่บ่สอง
สองสี่หกแปด
สิบ
เด็กเฮ้ย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสาม สี่สิบ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้า ห้าบ่
อืมยางในเศร้าสี่สิบแล้วนะ คือว่า
อย่าเพื่อห้ำ
อย่าเพิ่มมุนลูกอะไรจ้ะ
เหมาะ กี่ไร่นะคะ
มึงในมือนี่ นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกเบื้องมันนี่
ตัวนี้ได้ฮอดบ่สาว
จับนับไง
เจ็บคอนะ สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่
ว่า โยเพิ่นออกไปนะพระเจ้า
สิบหก สิบแปด สาวสาว สาวพอดี ทดสอบพอดี
ทั้งคุณทั้งคุณสามบ่
ฮะ เอามาโฮมใหม่บัดนี้มาโฮมใหม่มึงเดียวกันเลยเอามาแล้วบ่
โฮมเนี่ยขวดแล้วบ่เอานะขวดขวดมันมันสิเก่งนะ ขวดแต่หึง
เอามาเอามาไว้หมองเดียวไว้เพิ่นนั่นเด้อ
เลยคำที่หน่อยได้ให้
นี่เอาเสลออยู่มา
ชิ้นไปอยู่มาโฮมกัน
เนี่ย
ปูนอยู่กันนั่นนะ
อืม
ยังเหลือสอบสอบหนึ่งก็สองสอบเนาะสอบหนึ่งขอตักเอาหน่อยหนึ่งว่ะ
แม่พูดนะ เอามาโฮมใหม่
โทรศัพท์เพื่อนโทรศัพท์เพื่อน มันเพื่อนสิเร่งสิแม่มาเมียกัน
เนี่ย
โทรศัพท์ให้แม่กัน
พอชี
โทรศัพท์เปล่า
สะ
เอออ่าเนี่ย
แฟนว่า แฟนว่าเอ็มภาษาเอ็ม
ถ้าพอแล้วเว้ย แม่บอก
อืม
อ๋อ
เนาะ
ไอ้ตา
อืม
บ่ได้
เอาพี่ตา เอาพี่
นั่งหัวหัวดิ
อายกล้องเอ้ยตาที่ช่องว่าเอ้ยวะ
เอต้าอืมมาพี่เอต้า แล้วก็สิพาไปหาหมอบ่รับได้นั่งกันนั่งหัวอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็
อายกล้องแล้วไกลๆอายกล้องไง
สิ ให้แม่
อายฉันกอกเนาะแม่
ให้แม่ตู้นายเอาบีเอ็มเด้อวันเด้อป้าสิไปซอยเบี้ยเพิ่นเด้อกับแม่เจ้าเด้อ
เอาแล้ว
ยินบ่ ต่อไฟฮอดน้ำ
ทำไปโม
คำคนหลาย เนาะว่ามูจะบ้านนี่ค่ะ
นะ โอ้ยนั่นก็ซอยเพิ่นเนาะ
เอาซอยกับหมู่ไว้เดียวกันบ่
อืม
นะ
ฮะ
เพิ่นชื่อชื่อนี่ก็ตั้งหาก
อันนี้หมูหมอนน้ำนี่
อืม
หมูหมอนหมูขนม เนี่ย พอแต่ว่า
มีหมูนาวเนาะ ให้ผมมะนาวไว้ในหมัน
หาไป
ให้แมวนะ
แม่บ่คือลูกแม่บ่ซ้ำลูกจังได๋เราอ่ะ
ใคร
น่ะเข้าไปโม่ทั้งซอยทั้งหยังแล้วบัดเดียว เอ้าเจ้าคือบ่บอกข่อยตะกี้ว่าข่อยบ่จักว่า
เอา
หรือว่าสิจักความกูลูกเพิ่นว่าคืน
เอาหมูหมูยังหลายเทื่อไอ้เนาะ
หากำลังเบิ่งรถ หากำลังเบิ่งรถ เงินตัดปุดก็คืนฮะมันเงินได้บ่
อืม
มันบ่ปากตีนำจังได๋
เรียกว่า อะไรค่ะ
เครื่องตัวเติมเงินได้บ่ได้เอามา
ฝากว่าเงินกันนะว่าดอก
บ่มีบ่มีเงินเติมได้ อยู่อยู่น้ำพอน้องพิมพ์บ่กันน่ะไอ้ตัวนั่นน่ะ
ไปไหม
เอาไว้พูดนะคะหมอนั่นล่ะนายเจอได้ใจเย็นไงเอวยาวนะคะ
ไป กินหมูและแกงกลางกันเนาะ
อันสาวเพื่อนสาวทั้งทั้งนอกนี่ได้บ่ได้เนาะ
ได้บ่ล่ะ
เนี่ยแต่ทางอันจับเรียมสาวบัดนี่
โอ้ยเดียมเช้ายามลองยามไหนก็ย่าน
อืม
จับเดียวไหม จับก็ได้เดียมจับมือจับอย่างเงี้ยโอ้ยอ่าน่ะต่างจับ เดียม
อืม ไม่อยากล็อกจับเดียมนะ โบกสาวอันนี้แต่งสาว ไอกินลายเด้อไอเด้อไอในน่านเช้าคือหยังนี่ป้าไปกินได้แต่ว่าได้แต่เว้น ไอ้นี่มันแฟนผู้สาว อืม เห็น
สาวอายกล้องติ ผู้บ่าวนี่เห็นมาสิอายกล้องเนาะ
ว่าไปกลัวอะไรอีกอะ
ไม่อายนะ
ไอ้ตา ผู้บ่าวก็มีไหนอยู่ไหน คำสองคำผู้ไหน
อืม
นี่ก็สามผู้น่ะ
อืม เฮ้อเตี้ย
คำไหน
ดีไอ้
คำด่า ใช่คำด่า
อืม
มาจากตาเป็นอะไรคำเดียวนะ อะไรคำด่า มาจากคุณพอคำด่า
หนาวแท้นี่ หลีกเพิ่นลูกละหลีกเพิ่นเพิ่นมาแล้วพุ่นน่ะหันเพิ่นป้อนมาเพิ่นป้อนอ่ะ
ว้าวคำนี่แต่คำผูก คำหลัง
อืม
ว่าเลยไหม
ตุ๋ยมาบุญกันยังคู่บ่
บ่จิตเลย บ่จิตเลยล่ะ
บ่ชิดเลยบ่
บ่จิตเลย
แน่ตาแล้วว่าแล้วแย่งบ่ชิดเลยเหรอ
เออบ่จิตเลยรอทำเลยเนาะ บ่จิตแล้วมาจะบอกแม่บอกน้อยอยู่เว้ย
เออ
อ่าฮะ
เดี๋ยวได้ตัวขึ้นดิ
บ่จิตแล้ว
อย่าได้ก็มาขึ้นเหรอนะ กำลังเห็นหางฝาบัดนี้เนาะ คักแท้เอ้ยนี่ เนาะ
ทำไปจ้างนอก
ต้อมขึ้นต้อมขึ้นต้อมขึ้น ต้อมขึ้นต้อมขึ้นจนนั่น
คือโคกพี่ เนาะ
คืออันใดเฮ็ดอยู่ในโคกอะนะ
ตอนนี้ ว่าใต้ในหัวเนี่ยนะ บ้านดิ่งเลย
น่ะตอนคือเพิ่นมาสิปูนตัวแกะน่ะให้เพิ่นเอามาพี่มันแข็ง อืม ทะลุพอแห้งเนี่ยเนาะ
นี่นะ แผ่นดินไหวมันเอาใส่ใส่บ่
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวมันเตะค่ะนี่ เป็นดินไหวนะ
คำว่าเนี่ย
คือคำ
คำเพราะนั้นเห็นครับมันคำ
อืม
คือปูนคำแล้ว
เคลื่อนดินอันดินมันนั่นไหวว่าว่านี่ อืมจักมือก็สาบข้างนอกนี่บ่บุญ
สองมือ
สองมือบ่ เดี๋ยวมาดุกอย่ามา
ใกล้ใกล้อ่ะ
ข้างในอีกว่านี่เนาะ สาบข้างในก็เทพื้น
ถามนายเห็นเบิดท้ายอันฮอนไว้นะเทพื้นก่อนนะ
อืม
เพราะได้ผมต้องแค่ว่าเราเอาเครื่องอย่างเขาไว้
เผื่อมันทรายแล้วว่างในเนาะ
บ่แล้วหรอก
บ่บ่บ่แล้วล็อกซ้ายหน่อยเดียวเนาะ
รถผู้บ้าเฮ้ย ผู้บ้าส่งอันนี้ปูนเอิญมา ปูน
เอาปูนมาส่งบ่
ปูนหรอวะนี่นะเขาว่านี่ไง
จะเย็นก็จักฮอดปูน
ใช่บ่เนี่ย
ไปแล้ว
เทดิ
ไปเฮ็ดของเพิ่นเด้อยันแต่พอนี้แล้วนี่ขึ้นไปงอยนี่
ง่อยไหน
ขึ้นไปอยู่
เราไม่ได้ขึ้นเด้อ
เราอยากเปื้อนจริง
ไปญาติด้วยกัน
เฮ้ย ย่านบ่ลูก อย่าเด้อว่าบ่บุญหายเด้อ อากาศเปลี่ยน
เอ็มนะ คนตู้อยู่
สาวโซ่ข้างนอกสิก็งามนะเนาะ เวลาแต่งนะแต่งสาวแต่งอย่างนั้นก็งาม
เดี๋ยว
ว่า
แต่ง
กูเดี๋ยวจะไปว่าแต่ว่า
มาลูกไปไปเหยียบลูกไป
เหยียบพองน้ำไปนะ
มามีมา
ปั๊บลูกไป ปั๊บชื่อหนุ่มปะ แบบบุญให้แล้วค่ะ ก็ชอบปูน ไปด้วยให้ทานได้แล้วนี่
ว่า
<laughs>
มันคือตรงไหนนี่
ไปคุยไปคุยกันแล้วไม่ได้เข้าใจไม่ยากนะ
ผ่ามาทีนี้
ผ้า
คุยกันรู้เรื่องอยู่เลย
ว่าชายยังรู้เรื่อง
เย็นๆคุณภาพเย็นๆ
เออ
กินแล้วหรอครับหาบนข้างในนี่
ไอ้ขึ้นไปเอาให้เพื่อนเอ็มไว้ ขึ้นไปเอารถ
กินยังไก่เขาไก่เขาเนาะ
อืม หัวคำนอนนะจนนั้นเบรกจนบ่ทันเราอะ ไออยู่ติมนอน นี่ไปสายปลูกอะ
ตามไปเลยดิ
เออละลามไปเลย
ไม่ได้เราดิ
อ่า <coughs> สับมาข้างใน แห้งนี่ก็ตั้งแต่ข้าวอีกหน่อยพอได้นี่ หมันเลย กี่
รุ่นเก่ามันนะเจ้า
รุ่นเก่าตะกี้หลายปีตั้งแต่จำความได้เองนี่ใช้น้ำกินตะกี้ <coughs> อ่ะอ่ะ สบายก็ว่าอยากลงมาดิดอยู่ มันลม แล้วลองกินนี่มา
นี่บอก
อืม ปฏิสาบันไดทรายตัวเพิ่นฮอนแล้วเพิ่นสิเทพื้นก่อนพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นยามฝนตกฝนหยังบ่ได้ขนเครื่องลงมา
ไม่ได้ว่าคนเครื่องแล้ว
อืม
ทำเพิ่นเทพื้นแห่งเมื่อไหร่ก็ลงมารอพี่แล้วก่อน
เพิ่นเนี่ย
จิบไรอันอันว่าอันเพนกระตังน้ำตียังขาดตุ่ม
อ่า
ตุ่มคืนนี่นะ
เอาตังตีวะ
อืม ขาดเลยนะฮะ
โอ้ลมแห้ง มันหนาวดีเนาะ
ลูกมาเจ้ามาเพื่อนบ่มันยังกระมุนหมดแต่บัด เดี๋ยวมึงสากกันอยู่พุ่นตายาก็ต้องซ่านหู
มันเป็นหยังลม
ล้ม
โอ้ยบ่ว่าไผไอเนาะ
กินตามที่จันทร์คืนนี่ ตามดิบเลยคืน
ซื้อกับสวายแล้ววานนี่
อัน เจ้าไหนก็เขาว่า ปฏิจันมาพระเจ้าคงขายขนาดสามสิบโต สามสิบโตตัวสิบพันสิบพันบัดเอามาให้ได้สักสามพันบัดนี้วะ
ใครไผติดมา
จักเขาว่านี่นะ แม่ แซ่บอยู่มันยังกันอยู่เนาะ มันต้องเลือด
จักจัน
ตามเส้นม่วงคืน
กินยาดีไข่สองมื้อจะเป็นอะไรคือตาตูบตาเปล่าฮะ
หมูแพ้กินชุ่มนัวเนี่ย
ถ้าแพ้ใช่ ว่า
อยู่
อืม เดี๋ยวเราเฮ็ดห่างเฮ็ดหยังสาบก่อน
ขอเงินน้ำพอ
อ้า ลมไปดิ แล้วก็น้ำพอเป็นหยัง
พอขอในเงินเหมือน ขอเงินยังพอ ที่หนึ่งได้บอก ท่านขอเงินซื้อยา
อืม
ซักยา คือนอนว่านี่เพิ่นว่ากินยาชุ่ม
ยาชุ่มหนันคุมเลย
ว่ายาชุ่มกุ้ม เรียกว่าพอ สนัด แม่น้ำพิงกัน กินยามึงนั่นลุกกูบ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นบอกนะ
หึ
ไปจากโรงพยาบาลนี่มืดถึง
สาบันไดสองพายให้เบิดทราย
อืม
เบิดทรายแล้วพอสิเทพื้นก่อนมันนะ
เฮนั่น เฮนั่นเทพื้นนะเฮน่ะมึงคุยพ่อเพิ่น
เดี๋ยวเท่านั้นบ่
เออ โอ้ยสาอันเฮเนาะ ตายเนี่ยกดเอาให้ดอกนั่นดอก
อืม
สอบนึง
เฮ้อผู้เผาไฟไหม้แล้วผู้อันเอามิเอามิมบ่ หางมิมมักใหญ่ๆนึง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ได้กอบหน่อไม้นะ
เอาเอาฮะ
ได้ครับ อืม อืม
ว่าเขาว่าให้ลงไปเบิ่งผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าแล้วเป็นยัง
ว่า สั่งมาแม่กองแม่กองลงกินลองว่า คาในเห็นกระดูกกระดิกมาแล้วอ่ะ
เราเราบ่สำบายบ่
เอาอันมาเปื่ออันมา ลูกไล่แต่เขาไปที่ไหน
บ่เฒ่าด้วยแม่เฒ่า
ไม่เท่า
อืม
ว่าให้เขา แม่หลวงบอกเขามาเยี่ยมเบิ่งให้เด้อ บัดนี้นั่นเพิ่นอยากไปเฮียนมนต์เฮียนเมน
แล้วคนเฒ่าอะไรได้เป็นกะ
ยักกินข้าวได้ไร จักบ่ได้กินข้าวได้ไรวะอันแม่กองบอกว่านี่นะ บ่จักความสิเฮ็ดบ่จักความสิเมียน
เอาว่าบ่คงเราได้เมียลูกไผ่มาเลี้ยง
เอามาปะบ่แม่นบ่ฮะ
ลูกไผ่มันมา จักแล้วบ่จักนำ
ว่าอันเพิ่นปะได้เพิ่นไปเอาผัวใหม่จะได้ว่าไปบ้านนาโกยนะ
อืม ปากันอีกแล้ว
อืม มีแต่หมอจอใหญ่นะว่าเมียมาอยู่นำหลานไผ่เนาะ
อืมแล้วหลานไผ่เราได้เลี้ยง
มาหลานไผ่ก็ว่าได้เมื่อวานอีกแล้วว่ะ
ลูกลูกสาวลูกสาวเลี้ยงแล้วไปเปิดเลี้ยงแล้วเนาะ
ไผ่สิเรียก
<laughs> เราไปเฒ่าอยู่วันส่งไม่เฒ่าไม่เฒ่าที่ผู้เฒ่าไปอยู่นำ
เปื่อยแล้วอ่ะคากีเปื่อยไปแล้วว่ะ
ป้าป้าสัน
ลูกบ่ไล่ไปบ่เป็น
แต่ประมาณนี้ก่อนเนาะ มาเบิ่ง
บ่วิทย์บุญสิลงชวนเพิ่นลง
อืม เอ็มบ่ได้เอ็มนะ <laughs> ความดื้อของคนนะ
โอ้เก่งแท้นะบ่เอ็ม
ความดื้อของคนว่าไง
เอาแม่
<coughs> นางรอถ่าปูนเพิ่นมาปูนไว้อยู่ตอนนี้ อืม
น่าเฮ็ดตีครับแท้ คือหมอแท้
คือเฮ็ดอันใดอันดอก นะ เวลาเพิ่นที่นั่นได้
วานนี่เพิ่นได้หลายแล้ววาน ตกจากพี่เหาะพี่ก็
ไปสั่นประมาณนี้ก่อนเนาะ อยู่เฮือนทำแม่ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานห้อยพี่น้องเอ้ย จังไดกะอ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายด
โดยอ่ะขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะ
ี